สวัสดี ประเทศไทย โคตรร้อนเลย แม่งร้อนจริงๆนะแบบช่วงสองสามวันนี้คือ ร้อนแบบคุณพ่อคุณแม่ร้อนอะนะครับอยากจะอยากอยากจะเปิดแอร์แบบทั้งวัน everyday นะครับผม แต่ค่าไฟแม่งแพงมากนะครับ โอเค วันนี้เรามาทำอะไรกัน วันนี้เราจะเอา ดี แอล Red Action ฉบับโกนะครับ หลายคนสงสัย มันมีแบบโกด้วยพี่ ก็คือเอา skin epic มาใส่โกนะครับ มันก็จะเป็นโกแล้ว เนี่ย เข้าใจป่ะ เนี่ย โอเค คือเราไม่ได้เล่น snipe มานานมากนะครับ ตั้งแต่ part ที่สิบเก้าอ่ะ ไม่ได้เล่นเลยนะตอนนี้ก็ไม่จะห้าสิบกว่าแล้วนะ กลับมาเล่น snipe หน่อยดีกว่า มันจะเป็นยังไงฝีมือเราจะยังอยู่เหมือนเดิมเปล่า เราไปลุยกันเลยครับเว้ยลุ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 ยไหนดูที่ snipe เหมือนเดิมเปล่า เฮ้ย สับปืนให้มันไวๆหน่อยดิเหมือน พี บี หน่อยดิ
ตายไปมิกกี้แล้ว
เฮ้ย อ้าวยังโดนโดนโดน เอาโดนแย่ง เฮ้ย เฮ้ย ยิงโดนแต่บอทเนี่ยกูอะ เอา เฮ้ยยิงให้มันโดนนะเด้เออ ยิงบอทนะเว้ยเนี่ยยิงบอท ยิงบอทไม่โดนก็ไม่ต้องไปทำอะไรกินแล้วมึงเอ๋ยยังไม่โดนอีก เออ วู้ฮู้ วู้ฮู้ปาดขวาเพื่อหวังผลแต่เมื่อกี้ปาดซ้ายนะ เออ เฮ้ย Take it down โอ้ย วู้ฮู้ไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ย ปืนสวย มาแล้ว วู้ มาใหม่ดิมาใหม่ดิเมื่อกี้จะแม่นเกินไปละ อยู่ไหนวะ โอ้โห โอ้ย Take it down เอ้ยหัวแตก ฝั่งนู้นแม่งก็ snipe เยอะจังเลยอยู่ไหนเนี่ยเอ้ย เอ้ยโดนโดน เอ้ยเฮ้ย เอ้ยเฮ้ยยิงโดนตีน ยิงดิเฮ้ยยิง Hello bye เออ
Easy.
เอ้ยโดนโดน ขอนัดเดียว เออ เอ้ยหัวแตก แม่งเอ้ยแม่นชิบหายเลย เอ้ยกระโดด เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่เป็นเพิ่งเกมสองเองนะเว้ยมึงจะให้เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายของคลิปนี้เลยใช่ป่ะ โอ้ยโดน เฮ้ย เออ โหโหโคตรแม่น เฮ้ยเฮ้ยมันมีคนเล่นเหมือนกันนี่ว่ะ สีเดียวกันเป๊ะเลยกูแลกอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่กูเจอบอทอีกแล้วล่ะ กูแลกอีกแล้วล่ะ นี่กูเจอบอทเหรอเนี่ย ไม่กอดเจอบอท คนยิงบอทเกมมิ่ง เออ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้พักไว้ก่อนก็เลยกันนะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ถ้าชอบใจชอบใจก็ลืมกดติดต้องติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับนะเป็นไง อากาศร้อนๆอย่างงี้ระเบิดกันเลยทีเดียว นะโทรศัพท์กูเนี่ยแหละ โอเคไว้มาสนุกกันใหม่กับ part หน้านะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะ donate ค่าขนมเดียมีลิงก์อยู่ด้านล่างด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคนที่อยากเข้าไปติดตรงติดตามข่าวสารได้อย่างรวดเร็วก็ Twitter นะครับ อย่างเดียว <laughs> โอเคแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย